อยู่ติดถนนรังสิตนครนายกคลอง5เลยนะคะ ร้านจะอยู่ตรงนี้ริมถนนเลยเข้ามาเจอตลาดพาเจริญจะอยู่ติดป้ายตลาดเลยนะคะ สวัสดีครับ นี่ก็มาตามรีวิวเนาะ เกี๊ยวแบบ 20 บาทได้เยอะมาก แล้วก็รอดูก๋วยเตี๋ยวต่อไปว่าก๋วยเตี๋ยวจะเป็นยังไง ก๋วยเตี๋ยวนี่ควันขโมงมาเลยทีเดียวแต่น่ากินอยู่ได้อยู่ อันนี้สั่งแบบ เล็ก เล็กแห้งพิเศษใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆใส่เยอะสมคำล่ำลือจริง ครับ
ชิมดิ
คีบไม่ได้อะตอนแรกจะได้กินไหม
น่าจะมีน้ำจิ้มอ่ะ ตัว
ลองขอดูพอเพียง
ชื่อร้านอะไรรีวิวหน่อย
ชื่อร้าน
รสเจ็บรสเจ็บแซ่บเวอร์
ชื่อร้าน
รสเจ็บแซ่บเวอร์
โกบอยรสเจ็บแซ่บเบอร์ อันนี้เขาเรียกว่าสาขาอะไรตัว อันนี้น่าจะเป็นสาขาคลอง4ไม่ใช่คลอง6นะ ถ้ามามันจะอยู่ติดถนนธัญบุรีริมข้างซ้าย เลยสวนทวดจิตมานิดนึง
อันนี้คือแคบหมู เยอะๆใช่ไหม เหลือตั้งเยอะนะ แต่อันนี้น่าจะมีน้ำจิ้ม
ลองถามเขาดูว่าเผื่อจะมีเนาะ
ใช่เขาไม่มาให้ถาม
<laughs> เขายุ่งไหมคนเยอะมาก
กินเตี๋ยวกินเตี๋ยว
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดรีวิวว่าคนเยอะมากมาถึงก็เยอะจริงๆ
คนเต็มร้านเลย
ใช่